สวัสดี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะเอาเหล้าตัวอย่างนะครับมาให้ เอฟ ซี ดูแล้วกันนะสำหรับใครที่มีนะครับแล้วอยากจะขายนะ ติดต่อผมช่องทางเดียวกันนะครับ ก็คือ ไลน์ นะฮะ แอดไลน์โดยใช้เบอร์ผมก็ได้หรือคุณจะคลิกลิงก์นะครับด้านล่างนะฮะช่องทางเดียวกันติดต่อมาเลยนะใครมีเหล้านะครับ โดยเฉพาะเหล้าญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเหล้า อันนี้ก็จะเรียกว่าเหล้า Yamazaki นะครับ เป็น single malt นะฮะสิบแปดปี แบบนี้เป็นเหล้าญี่ปุ่นนะครับ นี่ นะฮะเหล้าญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายตัวมากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัว single malt นะฮะ แบบนี้นำมาขายผมได้นะครับ มีราคานะฮะ นะครับ รับซื้อแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Yamazaki Hibiki นะครับ ตัว ระบุปีนะครับ แล้วก็ไม่ระบุปีนะครับ แบบนี้ผมรับซื้อนะฮะ ใครมีก็ติดต่อผ่านไลน์มาได้เลยนะครับ นะฮะเอามาให้ดูตัวอย่างนะครับ แบบไม่ง่ายนะครับ เผื่อใครนะฮะเคยเห็น นะครับ ผู้ใหญ่ให้มา สามารถเอามาขายผมได้นะฮะแบบนี้นะครับ แบบนี้จะระบุปี นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ